Start Start Stop
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีนะครับ ก็วันนี้พบกันตอนเช้าๆเหมือนเดิมนะครับ
6:01
6นาฬิกา1นาทีนะครับ ของตอนเช้าของวันนี้นะครับ ก็ทักทายเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆในช่อง YouTube ของเพื่อนไอทีแล้วก็ขอทักทายไปยังทุกที่ทุกทางที่คลิปของเพื่อนไอทีจะไปถึงด้วยนะครับ พบกับผมจันถาวรเพื่อนไอทีนะครับ วันนี้แน่นอนครับมาพบกันวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเดิมนะครับ ตามแต่วาระโอกาสที่เราจะได้มาพบกันนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มารู้จักโปรแกรมที่ช่วยถอดถอนอีกตัวหนึ่งนะครับตบาของพวกเรานะครับที่ใช้งานคอมพิวเตอร์อยู่นะครับ โปรแกรมที่ช่วยถอดถอน ก็ส่วนมากก็จะใช้กันไม่ว่าจะเป็น Hybrid Uninstaller Hybrid Uninstaller แล้วก็มี <coughs> อีกอันนึงนะผมจำไม่ได้ติดปากอยู่นะครับ <coughs> เอาเป็นว่าจำไม่ได้นะครับ แต่มีประมาณสัก2ส่วนนะครับ <coughs> ตอนเช้านะครับ ที่เราใช้กันนะครับ เดี๋ยวผมไม่ยอมแพ้นะครับ ผมลองไปค้นหาดูนะครับ
Desktop
เอ๊มีอะไรนะครับ
Android iTunes House 48 Android
Auto Tool หรือเปล่าหรืออะไรเดี๋ยวนะ
DPC DPC
เออ
Open D
เดี๋ยวนะครับ
iTunes Will Anigram .zip Uninstall tool 3จุด
Uninstall Tool นะครับ
Desktop 1
Uninstall Tool แล้วก็จะมี IObit แล้วก็อื่นๆที่ผมไม่รู้จักนะครับแต่วันนี้จะพามารู้จักกับโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ เขาชื่อว่า GeekUninstaller นะครับก็เป็นโปรแกรมที่ช่วยถอดถอนอีกตัวหนึ่ง ซึ่งอยากจะนำพาเพื่อนๆไปรู้จักแล้วก็ใช้งานกันลองดูว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆบางคนหรือบางคนก็คิดว่าเอ๊ะใช้โปรแกรมที่เราเคยใช้มาก็ดีอยู่แล้วอ่ะเราไปรู้จักกันเลยนะครับ เริ่มต้นผมจะพาไปดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ ก็ โปรแกรม GeekUninstaller นะครับ เข้าเว็บเบราว์เซอร์ที่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับ ผมเข้า Brave ก็ได้นะครับ
Brave 30
เข้าไปนะครับ
แท็บใหม่ Brave
เข้าไป Google นะครับ
Google G C Google Doc
จากนั้น
Speak
ให้พิมพ์ตามผมนะครับ GeekUninstaller นะครับ Geek G G นี่ G พิมพ์ใหญ่นะครับ หรือเพื่อนๆบางคนจะใช้ G พิมพ์เล็กก็ได้นะครับ G กรอบนะครับ G พิมพ์ใหญ่
G expanded
G ใหญ่นั่นแหละนะครับ แล้วก็ double E นะครับ
E E
E นี่คือ E Echo นะครับ แล้วก็ K
K
กิโลนะครับ U พิมพ์ใหญ่นะครับ
U
N November
N
I India
I
N November
N
S Sierra T Tango
T
A Alpha แล้วก็ Double L นะครับ Double L นี่คือ L Lima 2 ตัวนะครับ
L L
E Echo
E
R Romeo
R
เราได้แล้วนะครับ GeekUninstaller นะครับ
Speak
ก็ Enter เข้าไปเลยครับ
GeekUninstaller ค้นหาด้วยกู
นะครับ <coughs> เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่พิมพ์ไม่ถนัดหรืออาจจะหาไม่เจอนะครับ ผมวางลิงก์ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปหาดาวน์โหลดได้ตามลำบากเอ้ยตามสบายนะครับ ก็กดตัว H Hotel มาเลยครับ
ตัวกรองและหัวหรือหมายถึงโคนจีของการค้นหา
ผลการค้นหามาอีก
ของการค้นหาเว็บพร้อมสลิง
มาอีก
GeekUninstaller the best free installer visit the link
นี่แหละครับสิ่งที่เราต้องการนะครับ ความจริงเขาก็มีหลายเว็บไซต์ที่จะให้ที่เราสามารถไปดาวน์โหลดได้ แต่ว่าอันนี้เป็นเว็บไซต์ของเขาโดยตรง ผมก็เลยพามาโหลดในเว็บไซต์ของเขาโดยตรงเลยนะครับ
ของการ GeekUninstaller the best free installer visit
นะ GeekUninstaller the best นะครับ
ของการ GeekUninstaller the best free installer visit
GeekUninstaller the best free uninstall นะครับ เจอแล้วเข้าไปเลยครับ
ลิงก์ GeekUninstaller the best
Enter เข้าไป เลยครับ เมื่อ Enter เข้าไปแล้วนะครับ ให้เรากด Ctrl Home
Visit
แล้วเลื่อนมาหาคำว่า ดาวน์โหลดนะ ครับ
Out visit the out visit C I visit the overview visit the download
ดาวน์โหลด หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ กด Ctrl Home ไป
Out
หรือเพื่อนๆจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ให้กด Insert F7 ได้เลยครับ
Element list down
แล้วก็กดตัว D หาดาวน์โหลดได้เลยครับ
Download semicolon visit the house 27 level 0
นี่ครับ แต่ถ้ากดเลยไปล่ะ
Download semicolon visit the F 27 level 0 ดึด
นี่ครับ
C 47 off 27 level 0
ก็ให้เพื่อนๆกดปุ่ม Home ไป
GeekUn
แล้วก็กดหาดาวน์โหลดก็ได้
Download semicolon visit the house 27 level
นะครับ เมื่อเจอดาวน์โหลดแล้วจะทำยังไงก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเจอคำว่าดาวน์โหลดแล้ว Enter เข้าไปได้เลยครับ
GeekUninstaller ดาวน์เบรก GeekUninstaller ดาวน์
จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆกด Ctrl Home
Out
แล้วให้เลื่อนลูกศรมาเรื่อยๆนะครับ
Out visit out visit the in download in transit
แทนอะไรนะ
With in transit
อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ เลื่อนลงมา
In about
about
Out GeekUninstaller free
เลื่อนลงมา อันนี้เป็นตัวฟรีนะครับ มีตัวเสียตังค์ด้วยนะครับ
Free for personal use
เลื่อนลงมาครับ
Basic Uninstaller powerful
เลื่อนลง มา
And in จุด with 2 items delete personal use only
เลื่อนลงมาเรื่อยๆ
Delete no support
no support
Out of blank
เลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยๆ
Blank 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 link C วงเล็บเปิด 2.52 MB วงเล็บปิด
นี่ครับ ให้เรามาเจอตัวนี้ หรือจะมาดาวน์โหลดตัว
ลิงก์7 Z วงเล็บเปิด 1.77 MB วงเล็บปิด
7Z หรือจะเป็น
ลิงก์ C วงเล็บเปิด
zip ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะดาวน์โหลดนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาเกินกว่านั้นเขามีตัว Professional แนะนำครับ
ลิงก์7ลิงก์ GeekUninstaller Pro
นี่ครับ
From dollar sign 24.95
24.95 เหรียญก็ลองไปคำนวณดูก็แล้วกันนะครับ ว่าตกอยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมจะยังไม่ขอคำนวณนะครับ ให้เรามาโหลดตรงที่
ลิงก์ G U ลิงก์7 Z วงเล็บเปิด 1.77
7Z ก็ได้นะครับ หรือ
ลิงก์ C วงเล็บเปิด 2.52 MB วงเล็บปิด
zip ก็ได้นะครับ Enter ตรงใดตัวหนึ่งนะครับ เมื่อเรา Enter แล้วนะครับ ถ้าใครใช้เว็บเบราว์เซอร์ในการดาวน์โหลดนะครับ เขาก็จะดาวน์โหลดให้ได้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าใช้ IDM ก็ตามนั้นนะครับ ตามเพื่อนๆที่เคยดาวน์โหลดนะครับ แต่ผมจะไม่ Enter นะครับ เพราะว่าผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ผมก็ Alt F4 ออกไป
Desktop Express
จากนั้นผมจะไปหาโฟลเดอร์นะครับ ดาวน์โหลดของผมที่ผมดาวน์โหลดโปรแกรมไว้นะครับ
Admin 1 off Admin ดาวไอคอมไอควีจี dot c dot c
เขาก็จะได้ไฟล์อย่างนี้มานะครับ ผมโหลด .zip <coughs> ถ้าเกิดเราโหลด
G dot
7z มานะครับ เขาก็จะบอกว่า jig.7z นะครับ
In G dot c 1 off c
jig.zip นะครับ ให้เราแตกไฟล์ออกมาเลยครับ โดยใช้โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมใช้ WinRAR นะครับ แต่เพื่อนๆจะใช้ 7zip หรือโปรแกรมที่ติดมากับ Windows ก็ยังได้นะครับ อ่ะ ผมแตกไฟล์ก่อน
คอมไพโอเวิทวินรัน F F tab F tab F
Extract here ไปเลยครับ
คอมไอควีจี dot
นี่ครับ จากนั้นผมก็จะไปหาโฟลเดอร์ที่ผมแตกไฟล์ไว้ครับ
G dot E F E 9 off 4 2
นี่ก็จะมี
Win 1 G dot E F E 9
jig.exe ครับ
Windows และ G dot E F E 9 off 4 2
เมื่อเราแตกไฟล์มานะครับ หรือเพื่อนๆจะแตกไฟล์เป็น extract to ก็ได้ ก็จะมีโฟลเดอร์ jig แล้วก็เข้าไปค่อยมี jig.exe ตัวนี้นะครับ
Win G dot E F E 9 off 10
Enter เข้าไปเลยครับ
GeekUninstaller 1.5.1.163 ดาว100โปรแกรม off 28.4 GB ไซน์6
นี่ครับ เขาก็จะบอกว่าโปรแกรมของผมมีเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ portable นะครับ เป็นแบบพกพานะครับ เราสามารถก๊อปหรือคัดลอกใส่แฟลชไดรฟ์ไปใช้ได้ทุกที่นะครับ เราจะมาสำรวจดูก่อน
File selected sub menu F.
โดยการกด Alternate หนึ่งครั้งนะครับ คือ menu bar นั่นแหละ เขาจะมีไฟล์เลื่อนมา
Action selected sub menu
Action
View selected sub menu V.
View
Help selected sub menu H.
Help ประมาณนี้นะครับ
View selected sub menu V.
View มีอะไรบ้างล่ะ
Desktop F selected check D.
Desktop App
Microsoft Store F selected M. Color Scheme selected Micro Desktop F Microsoft Store F selected M.
นะเราสามารถที่จะไปถอน
Color Scheme selected sub menu Interface Language selected sub menu I.
โปรแกรมจากที่โน่นที่นี่ได้นะครับ
100 โปรแกรม off 28 FTP backup File selected sub menu Action selected sub View selected Action selected sub menu
เอา Action ก่อนเลื่อนลงมา
Uninstall Enter selected U. For remove wall shift has del selected F. Uninstall for remove wall shift has del selected F.
อันนี้บังคับ delete ด้วยการกด Shift delete นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าโปรแกรมนั้นยังทำงานอยู่ แล้วก็เราต้องการที่จะลบนะครับ ให้กด Shift delete ไปเลยครับ
Remove entry selected E.
นะครับ
For remove entry selected E.
Remove
Registry entry control R selected R.
นี่ครับ อันนี้ไปค้นหา registry
Program website control plus W selected P.
นี่ครับ
Google for selected sub menu G. Uninstall Google for selected sub menu G. Origin Team for CVB Corporation select Origin Team 5 วงเล็บเปิด F.
ถือว่าน่าใช้มากเลยครับ
FTP backup
เมื่อเราเข้ามาครับ เขาก็จะโฟกัสอยู่ที่
FTP backup 10
อยู่ตรงนี้แหละครับ
FTP backup 10 focus
ให้เราเลื่อนลูกศรลงมา
Uninstall Enter selected U.
นี่ครับ เลื่อนลงมา
For remove wall shift has del selected F.
นี่เขาก็จะแนะนำ <coughs> ให้เราเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็จะเจอโปรแกรมนะครับ
Remove Regist Program Web Google for selected Uninstall for remove Remove Regist Program Web Google Uninstall for remove wall
เดี๋ยวนะครับผม escape ก่อน
FTP backup Uninstall for remove F.
เดี๋ยวผมขอ Alt F4 ออกก่อน
Compare items will G
แล้วก็กลับเข้าไปใหม่
G U Installer 1.5.1
จากนั้นให้เราเลื่อนเลยครับ
FTP F P F F Dialog Audacity
นี่ครับเจอโปรแกรมแล้วครับถ้าเรา escape ออกมาอาจจะเลื่อนหาไม่เจอนะครับ ให้ปิดออกแล้วเข้าใหม่นะครับ เจอแล้วนะครับ
บอลาโบคัส Audacity บอลาโบบอนโจเซนิโคนซักบอลาออดัสบอลาบอนโจเบรฟเซนิโคนซัก
เอาละ ผมจะลบแอปพลิเคชันตัวใดตัวหนึ่ง หรือลบโปรแกรมตัวใดตัวหนึ่งอยู่ในนี้นะครับ
ซูวงเล็บเปิด6
ผมจะลบอะไรดีว่า
ซาแฮมเวิร์ดวินรา6.21วงเล็บเปิด6 10 10
WinRAR ก็ได้นะครับ ให้เรากด Shift Delete ก็ได้นะครับ ไม่ต้องสนใจว่าเขาจะทำงานหรือไม่ทำงานนะครับ ง่ายดีนะครับ อันนี้ผมแนะนำ
Windows WinRAR 6.21วงเล็บเปิด60
แล้วผมจะลบ WinRAR ทิ้งนะครับ ให้เรากด Shift Delete ได้เลยครับ
GeekUninstaller dialog yes but small Y
เขาก็จะบอกว่า yes กับ no ได้เลยครับ
No but yes but small
ต้องการจะลบก็กด yes ไปครับ
Scanning for F power 5 folders and registry items dialog cancel button 15% 25% 35% unavailable.
เขาก็จะสแกนให้เราเลยครับ นี่ครับ ในเมื่อเขาสแกนแล้วเขาก็จะ
Cancel button focus
อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราแท็บไป
Preview file system วงเล็บเปิด44 items วงเล็บปิด check box check expanded
นี่ครับ อันนี้คือไฟล์ในระบบ คือไฟล์ขยะ ไฟล์อะไรทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ให้เราแท็บไปหาคำว่า
Finish button
finish ได้เลยนะครับ enter
2% 45% 28% 41% 84% 100%
เรียบร้อยนะครับ
Focus
เมื่อเรียบร้อยแล้วให้เราเลื่อนลงมา อ้าว
Close button
อ๋อ แท็บไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงแท็บไปหาคำว่า
Close button focus
close นะครับ ขออภัยนะครับ ให้เราแท็บไปนะครับ เมื่อเรา enter ตรง finish ไปแล้วนะครับ ให้เราแท็บไปหาคำว่า close
Close button
ก็ enter ไป
G U
ลองเลื่อนดูที่คราวนี้
ซูวงเล็บเปิด64บิตซาแฮมเวิร์ด Windows Subsystem
ก็จะไม่มีแล้วครับ
Compress icon Windows right click dot 10 land dot a win can 1จุด land dot Windows right click dot 10 off 10 G dot exe 9 off โมได้ G off off Compress G U G U S H Word Windows Windows Subsystem Windows Move Win can semicolon Win C V have with complete
นี่ครับ ก็
Vocal Surf Vocal V L Unlocker 1 Ultimate Two Push To Talk Ultimate Vocal Two Total Audio MP3 Converter V Tapping Radio Spot Tapping Radio
เดี๋ยวนะ ผมจะลบอันนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
โท Tapping Radio
Tapin Radio แอปฟังวิทยุเนี่ยครับ เดี๋ยวผมค่อยติดตั้งใหม่ก็ได้
สับ Tapping Radio 2จุด
กด Shift Delete
G U Installer Dialog Yes button Alt Y
Yes ไปเลยครับ Space Bar ไปเลย
Scanning for F Power 5 Folder and
อ้าวเขากำลังสแกนอยู่นะครับ ก
Cancel button
็น่าจะสแกนไม่นานนะครับ แท็บไป
Preview file system วงเล็บเปิด154 items วงเล็บปิด Check box check expanded
โอ้ อันนี้มีเยอะเลยครับ แท็บไปหา Finish ได้เลยครับ
Finish button ปิด0% 4% 20%
อ้าว
30% 40% 50% 60% 70% 80% 100%
100% แล้วก็แท็บไป
Close button
Close นะครับ Enter เลยครับ
GeekUninstaller
นี่ง่ายดีใช่ไหมครับ ผมขอออกมาก่อนนะครับ
Off 29จุด Stop.
แต่มีข้อพิเศษอย่างหนึ่งนะอยากจะบอกกับเพื่อนๆนะครับว่าไอ้เจ้า GeekUninstaller ตัวนี้นะครับ เขาสามารถถอน Microsoft Edge ได้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะถอน Microsoft Edge นะครับ คือมีเบราว์เซอร์ Google Chrome Brave อะไรอย่างต่างหรือว่าอยากจะใช้ตัวใดตัวหนึ่ง ไม่อยากจะมีเบราว์เซอร์หลายตัว ท่านสามารถลบ Microsoft Edge ได้เลยนะครับ อันนี้ผมลบแล้วได้ผลนะครับ ก็ลองเอาไปใช้กันดู ก็เลือกใช้ตามความเหมาะสมของเพื่อนๆที่ต้องการอยากจะใช้งานนะครับ ถ้าต้องการลบ Microsoft Edge นอกจากจะทำลบแบบพิมพ์คำสั่ง command ต่างๆนะครับ ใน Command Prompt หรือ Terminal ถ้าเป็น Windows 11 จะเป็น Terminal ไปแล้วนะครับ อะไรต่างๆแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะหาโปรแกรมลบ Microsoft Edge ออกจากเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขอแนะนำได้แน่นอนนะครับ ลบได้แน่นอน เพราะผมลบมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อเข้าไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆไม่สำรวจอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อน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 ลงมาเรื่อยๆนะครับ เจอแอปพลิเคชันที่เพื่อนๆต้องการลบแล้วก็กด Shift Delete ไปเลย แล้วก็ตอบ yes กด Space Bar ไปนะครับ เขาก็จะทำการ scanning นะครับ หาไฟล์ขยะอะไรต่างๆนะครับ เมื่อเขาสแกนจนสำเร็จนะครับ ให้เราแท็บไป ถ้าอยากจะดู file system ก็แท็บไป เขาก็จะบอกว่า file system กี่ไฟล์กี่ไฟล์นะครับ แล้วให้เราแท็บไปหาคำว่า finish นะครับ เมื่อเจอคำว่า finish แล้วนะครับ enter ลงไป แล้วให้กดแท็บไปหนึ่งครั้งจะมี close นะครับ ก็ enter ออกมาได้เลย แล้วก็ปิด Alt F4 ออกมาได้เลย ถ้าต้องการจะใช้งานต่อก็ไม่ต้อง Alt F4 นะครับ ก็ให้เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาโปรแกรมต่อไปนะครับ อันนี้ข้อดีนะครับ คือใช้ง่ายนะครับ ผมก็ยังอยู่ในสถานะในการใช้ง่ายอยู่ แล้วก็อันที่ 2 สามารถลบโปรแกรมหลาย ๆ ตัวที่ลบไม่ได้นะครับ ที่ลบแบบปกติแบบธรรมดาไม่ได้นั่นแหละนะครับ สามารถลบได้นะครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับ ผมมองว่านะครับ <coughs> ข้อเสียก็คือเขาไม่สามารถลบหลาย ๆ ตัวพร้อมกันได้นะครับ ต้องลบทีละตัวเท่านั้น อันนี้ก็เป็นข้อพินิจพิจารณาของเพื่อนๆนะครับ ที่จะเอาไปใช้งานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ถ้าหากเป็นประโยชน์ ให้กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ต้องขอบคุณ 400 กว่าท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอีกหลาย ๆ ท่านที่จะเข้ามาติดตามในอนาคตนะครับ ผมจันถาวรเพื่อนไอทีต้องไปแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมจันถาวรเพื่อนไอทีขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินทองและสุขภาพเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขกันทั่วหน้าอำลาอาลัยไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ